อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่า
โอเคกลับมาละ แล้วจะทำเป็นยังไงล่ะครับ
เอ่อ อยากจะถ่ายเกสรดอกไม้ขนาดนี้ให้มันใหญ่ๆหน่อย เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับว่ากะว่าจะถ่ายเกสรของมัน
อื
แล้วก็
ม
เดี๋ยวลองอุปกรณ์ที่ใช้ก็ อันนี้ก็ต้องตัวเก่งเหมือนเดิม นะครับแล้วก็เลนส์ใช้ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เลนส์ normal คือพิสดารนะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมก็เป็น สองกล้องนี้มาดูใกล้ๆ เขาเรียกว่าท่อมาโคร นะครับมันจะช่วย เพิ่มระยะให้เข้าไปถ่ายจอใกล้ๆได้เออผมอธิบายทางทฤษฎีไม่ได้อธิบายได้ตามภาษาผมเนี่ยแหละถ้ามีท่อนี้ก็จะถ่าย เล็กๆได้ แล้วก็แฟลช ก็เอามาไว้ช่วยเพิ่มแสงหน่อย ตอนถ่ายประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลอง ถ่ายดูหนึ่งรูปเนาะมันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ ครับผมก็ หมุนซูมเข้าไปก่อน ปกติถ่ายแนวนี้ผมชอบ แมนนวลโฟกัส ว่าภาพมันได้ภาพคมกว่า อ่า auto focus ก็ซื้อ auto focus มาหมุนมือเหมือนเดิมผม นะฮะ แป๊บนึง ดอกไม้มันก็ดิ้นได้ด้วยเนาะ อ๋อโอเค พัว ดูผลงานหน่อยสิ อ่าได้เกสรอย่างอย่างที่อยากจะได้ละ ประมาณนี้แต่แลมันแห้งๆไหม เดี๋ยวผมลองขออนุญาตใช้อุปกรณ์เทพ โลออนขวดโลออน นะครับใส่น้ำเปล่านะไม่ใช่เอาโลออนจริงๆมามาฉีด ก็ฉีดให้มันเป็นฟองๆเข้าไป อย่างนี้สักหน่อย เนี่ยให้มันเป็นละอองน้ำเนี่ย ละอองน้ำมองเห็นไหมเนี่ย อืมฉีดเข้าไปให้มันเป็นละอองน้ำ เราลองถ่ายดู ไม่ โอเค เปิดแกนวาร์ปก่อน วาร์ป วาร์ปวาร์ป เอาละ อ่าลองเช็คสิ อ่าชุ่มฉ่ำขึ้นมานิดนึง ชุ่มฉ่ำ มีความไฮโซขึ้นมานิดนึง นะฮะ ขอลองอีกช็อตหนึ่งเหมือนแสงยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เอาละ แป๊บนะ โอเค ประมาณนี้ จริงๆถ้ามีขาตั้งอะนะเอาขาตั้งมาตั้งกล้องอะดีกว่า นะครับขาตั้งมาตั้งกล้องดีกว่ามันจะทำให้ นิ่งกว่าแล้วก็ถ่ายถ่ายได้ง่ายกว่า หมายถึงถ่ายอันเนี้ยนะ แต่ไปถ่ายแมลงคงจะไม่เหมาะ อ่าฮะอ่า รู้หลาหมาเห่า ดีกว่าเดิม นะครับ ก็ ที่ถ่ายเล็กๆของผมสิ่งเล็กๆของผมก็มีเท่านี้ นะครับก็เดี๋ยวถ้าไง ถ่ายเสร็จโพสเสร็จรูปเสร็จก็เดี๋ยวจะลองเอาไปโพสหน้าเฟซของผมก็ลองเข้าไปตามชมดูกันแล้วกันครับอันนี้ก็ วิธีถ่ายของเล็กๆของผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ